สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ข่าว ไทบ้าน มื้อนี้พ่อเฮงกะสินำเอาแนวทางของ เลขลับกทมนะครับ มานำเสนอกับพี่น้องท่านผู้ชม นะครับ ตามที่ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ได้ถามไทยเข้ามานะครับ ว่าเลขลับกทมมาหรือยัง ก็มื้อนี้พ่อเฮงได้ติดต่อไปนะครับ อาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้ว นะครับ ให้มาช่วงค่ำช่วงดึกนะครับ ที่พ่อเฮงถ่ายทำอยู่นี่ก็ช่วงนี้ก็สี่ทุ่ม บรรยากาศก็ฝนตกเนาะครับเนาะ พายุ เข้า แต่ก็ตกบ่หนักนะครับ แต่หั้นก็ตกอยู่ตลอด เต็มมือเลยครับมื้อนี้ ขนาดตอนนี้ก็ยังทันได้หยุด ทันได้เซา ก็ตกเสียงฝนก็ยังรบกวนอยู่นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พ่อเฮงก็ฝากเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนำแน่นะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตาม ที่ท่านได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ ทางช่องข่าว ไทบ้าน ซึ่งเป็นช่องที่สองช่องสำรองของพ่อเฮง นะครับ เนื่องจากช่องหลักนะครับ ถูกปิด พ่อเฮงก็เลยสร้างขึ้นมาอีกนะครับ ขึ้นช่องใหม่มาอีกก็ซื้อ คล้ายๆเก่านะครับ ก็คือเฮงรุ่งเรืองห้าเก้านะครับ แต่ว่าคำว่าห้าเก้าจะมีวงเล็บ เป็นช่องใหม่ที่สร้างขึ้นมาทดแทนช่องเก่าที่ หายไป นะครับ เพื่อให้พี่น้องท่านผู้ชมได้สะดวกในการติดตามรับชม สำหรับแนวทางของ เลขลับกทมนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มา ก็รู้สึกว่า ชุด สามตัวนี่มีชุดเดียวนะครับ แต่ว่าสองตัวนี่มีอยู่สองคู่ นะครับ มีอยู่สองคู่ สำหรับข้อมูล นะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่ ก็อาจสิท่านได้เห็นข้อมูลใน งวดที่ผ่านๆมานะครับ ก็จะรู้ว่าข้อมูลเปลี่ยนใดมาจังใดที่ไปที่มาเนาะครับเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี ที่ติดตามพ่อเฮงอยู่ตลอดก็สิฮู้นะครับว่า เลขลับกทมนี่ก็สุดยอดคือกันนะครับ สุดยอดคือกัน หลายๆท่านนะครับ เอฟ ซี หลายๆหม่องหลายๆบอนก็ได้โทรมาหาพ่อเฮงนะครับ แล้วก็ไลน์มาพร้อมว่า ให้ตาม ห้ามพลาดเพิ่นว่าเนาะ เอฟ ซี เพิ่นย่านเพิ่นพลาดนะครับ เพราะว่าเพิ่นเคยโชคดีนำมาตลอดนะครับ ก็มี บางงวดบ่เข้านะครับ บางงวดก็เข้าบางงวดก็บ่เข้ามีสลับกันไปนะครับ แต่ว่าพ่อเฮงก็บ่ให้ผิดหวังนะครับพ่อเฮงตามมาให้แล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นได้ส่งมาให้แล้วนะครับสำหรับแนวทาง นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขลับกทม เดี๋ยวพ่อเฮงสิพามาเบิ่งข้อมูลนะครับ พี่น้องก็แคปเอาไว้นะครับเด้อเวลา ที่พ่อเฮงเอามานำเสนออธิบายสู่ฟังนะครับ บางครั้งก็สิบ่ค่อยละเอียดปานใดเพราะว่า มันก็กินเวลาเนาะครับเนาะเวลาที่ พ่อเฮง อธิบายหรือว่าคันจ้อง ตัวเลขนานๆนี่พ่อเฮงก็สิแพนกล้องออกไปนะครับ สำหรับเลขลับกทมในงวดนี้นะครับได้มาแล้ว เดี๋ยวพ่อเฮงสิพามาส่องเบิ่งนะครับ นี่เป็นข้อมูลนะครับในงวดที่ผ่านมา ของเลขลับกทม นี่เป็นข้อมูล งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปด เพิ่นให้มาศูนย์ สาม แปดกับเก้า แปดปรากฏว่าเข้าเก้า แปดนะครับ เข้าเก้า แปด เข้าชุดสองตัว ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นโชคดีนะครับ เพิ่นก็ ร่วมทำบุญครับทางช่องนะครับสนับสนุนทางช่องของเรา เป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากาแฟ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เป็นอย่างสูงนะครับ ที่แบ่งปัน นะครับ สนับสนุนทางช่องมา นี่เป็นข้อมูลงวดที่ผ่านมานะครับเด้อ สำหรับงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับเพิ่นให้มาแล้ว งวดนี้ เพิ่นให้มาแบบนี้นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับ เพิ่นให้มานี่จะมีห้าแปดสามนะครับ ห้าแปดสามแล้วก็สี่เก้า นะครับ แล้วก็สามศูนย์เพิ่นว่าสี่เก้านี่คือตัวเน้นนะครับเด้อสามศูนย์เป็นตัวกันนะครับสามศูนย์เนี่ย เพิ่นว่าคันบ่มาสี่เก้าก็เป็นสามศูนย์ทันที นะครับเพิ่นเลยหามาแบบนี้ แสดงว่ามันก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่ง อาจสิมีหลายๆสูตรที่มาชนกันแล้วก็มีหลายสูตรที่ บ่ไปนำกันนะครับเพิ่นก็เลยให้มาเลยสองชุดนะครับ พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งกับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นเพียงแค่แนวแนวทาง มาเทียบพี่น้องอยากลงทุนเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยากนำไปเป็นแนวทางโชคลาภก็ได้นะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับของ เลขลับกทมนะครับ มีหลายๆท่านติดอกติดใจเพิ่นว่า เพิ่นให้น้อยนะครับให้น้อยโตแต่ว่าก็การลงทุนมันก็บ่ได้ลงทุนหลายนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแนวทางที่ น่าติดตามนะครับน่าติดตาม บางงวดก็มาเต็มๆนะครับสามโต แต่ว่างวดนี้พอเฮงเบิ่งแล้วพอเฮงมักสามโตหลายกว่านะครับ มักสามโตหลายกว่า แต่ว่าพอเฮงท่านได้ตัดให้นะครับท่านได้ตัดให้ ให้ โค้งสุดท้ายของเพิ่นก่อนนะครับว่าเพิ่นจะตัดให้แบบใด สามตัวหรือพี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามจะจะตัดเองก็ได้นะครับ ห้าแปดสามคำว่าตัดก็จะเป็นห้าแปด ห้าสามแล้วก็แปดสาม นะครับสำหรับเลขลับกทม เป็นให้มากับซ้ำนี่นะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับแนวทางของเพิ่น บ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใดเนาะครับเนาะ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นการนำเสนอแนวทาง ให้พี่น้องได้เลือกเบิ่งเลือกชม และพิจารณาลองเบิ่งนะครับ จะเป็นแนวทางที่พาพี่น้องโชคดี หรือบ่นะครับก็ตัดสินใจเอานะครับนำไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นก็ได้ นะครับ ว่ามาแบบนี้มีอาจารย์ใดที่เพิ่นให้มีอาจารย์ท่านใดที่เพิ่นให้ใกล้เคียงกัน ข้อมูล สถิติต่างๆของอาจารย์หลายๆอาจารย์ เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้คันเฮาบ่มั่นใจเฮาก็ผ่านนะครับ เฮาก็ผ่านไป งวดใดมั่นใจเฮาจังค่อยลงทุน อันนี้ พอเฮงขอย้ำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะมาตัวใดแท้ หลายๆอาจารย์เพิ่นก็ให้ไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ถ้าหากว่า พี่น้องอยากให้มั่นใจก็ต้องตามโค้งสุดท้ายของเพิ่นพร้อม เพราะว่าโค้งสุดท้ายของเพิ่น ผมเฮงก็เคย นำเสนอแล้วเพิ่นสิให้มาแบบ เออคันเพิ่นฟันนี่เพิ่นสิฟัน ตัวใดหนักตัวใดจังซี่นะครับ นี่เด้อครับเด้อ อ่าก็สิหกแน่จักหน่อย เลขลับกทม พี่น้องท่านผู้ชมแคปเอาไว้นะครับเอาไว้ถ้าเบิ่งเปรียบเทียบเอาไว้ถ้าพิจารณาเบิ่ง เอา งวดนี้ก็ให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อให้โชคดีกับแนวทางที่ อาจารย์เพิ่นให้มานะครับ มื้อนี้ฝนตกก็เป็นอุปสรรคในการไปถ่ายทำข้างนอกนะครับ ออกพื้นที่บ่ได้นะครับเดินทางบ่ได้เพราะว่าฝนตก แม่นไปก็สิมีเสียงฝนรบกวนนะครับการถ่ายทำก็มีอุปสรรค เพราะฉะนั้นแล้วพ่อเฮงก็เลย เร่งนะครับเอาแนวทางที่ อาจารย์เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นโทรมาให้ นี่เป็นแนวทางของเลขลับกทมนะครับ เอาขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆนะครับเด้อขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหน เป็นการนำเสนอเพื่อ เอ่อ เก็บไว้เป็นสถิตินะครับ สร้างสถิติไว้คันพี่น้องสนใจจังใดก็พิจารณาเบิ่งนะครับ อ่าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ